เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้เต็มที่มากๆเลยค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างที่หลังจากที่ตอนช่วงจังหวะที่เราจับมือสองคน
โอ้โห มันเหมือนความรู้สึกแรกเหมือนปีที่แล้วเลยที่อีฟจับมือกับพี่แครอท มันเป็นความรู้สึกที่เราดีใจ แต่ณวันนั้นมันมีความดีใจที่เราคิดว่ายังไงก็คงไม่ใช่เรา เพราะว่าวันนั้นอีฟทำได้ไม่ดีเท่ากับวันนี้ วันนี้มันเป็นการจับมือที่อีฟภาคภูมิใจมากๆ และอีฟคิดว่าวันนี้อีฟสมมง อีฟพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ
เรียกได้ว่าแบบคือตอนแรกเนี่ยโอ้กองเชียร์เขาก็กังวลว่าเอ๊ะโซฟีเขาตัวสูงกว่าเราเสียเปรี่ยบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช
แล้วเป็นยังไงตอนเขาพูดอะไรกับเราบ้างไหม
ก็หนูคุยกับน้องว่าใครได้ไปเนี่ยไม่เสียใจ เพราะว่าทุกคนทำดีหมด ไม่ว่าจะเป็นตอน 5 คนหรือ 3 คนตอนนั้นก็คือทุกคนทำดีหมดแล้วในกองก็คือเป็นเพื่อนกันน่ารักมากค่ะ ทุกคนคือน่ารักด้วยกันมาก ก็เลยรู้สึกว่าใครได้มงก็ดีใจค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับแล้วหลังจากวันนี้เราคิดว่าเราจะต้องมีกิจกรรมอะไรที่เตรียมพร้อมสำหรับ เวทีนี้บ้างครับ
อย่างแรกก็คืออาจจะแบบ หากิจกรรมที่แบบมีงานเพื่อเราที่จะได้ไปเจอสื่อให้มากขึ้น แล้วก็2ก็คืออีฟคิดว่าเรื่องการพูดการปรับปรุงทุกอย่างเนี่ยต้องไปเทรนกับพี่เลี้ยงให้มากที่สุดค่ะ เพื่อเข้ากองใหญ่ อีฟคิดว่าระยะเวลาก่อนที่จะไปถึงกองใหญ่ ทุกคนจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์กับคนที่ชื่อว่าอีฟ อรรัตน์ วุ่นซิ้วแน่นอนค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเรามั่นใจแล้วเราเตรียมพร้อมที่ในเวทีใหญ่แน่นอนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็เรียกได้ว่าแบบฝากถึงที่เป็นแฟนๆเราด้วยว่าเราได้มงแล้วนะ
ได้ค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่เห็นอีฟตั้งแต่ครั้งแรกที่ประกวดจนตอนนี้มีมงแล้ว แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันมาถึงจนทุกวันนี้ วันนี้คือดีใจมาก ถ้าไม่มีแฟนคลับก็คงไม่มีอีฟเหมือนกัน ถ้าไม่มีสื่อก็คงไม่มีอีฟเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดอีฟได้เลยถ้าไม่มีทุกคน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเชื่อใจและภูมิใจในตัวอีฟ และอีฟก็จะทำให้จังหวัดพะเยาเปิดประตูได้แน่นอนค่ะ
ครับวันนี้มีกองเชียร์อะไรใครบ้างที่มาร่วมบ้างครับขอบคุณเลยไหมครับ
โอ้ กองเชียร์วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ คือทุกครั้งที่เดินออกมาแล้วมันได้ยินเสียงกรี๊ด มันได้ยินเสียงตะโกนเป็นชื่อเรา คืออยากขอบคุณพวกเขามากๆเลยว่าแบบวิหนูไม่คิดว่าวันนี้เราจะมีแฟนคลับ เราจะมีคนที่มากรี๊ดให้เรา ต้องขอบคุณเขามากที่แบบสละเวลามาเพื่อเราเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับสุดท้ายนี้จะติดตามอีฟได้ช่องทางไหนบ้างแล้วก็เชียร์กิจกรรมต่างๆเพื่อสู่มงใหญ่เลยครับผม
ได้ค่ะ ก็สามารถติดต่อนะคะ Facebook ของอีฟนะคะ อรรัตน์ วุ่นซิ้วค่ะ แล้วก็ IG กับ TikTok นะคะ อีฟ underscore อรรัตน์นะคะ ไปปั่นวิวใน TikTok ให้ด้วยนะคะ คอนเทนต์ก็คือเลิศฉ่ำมากค่ะ
ครับใกล้ปีใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
อวยพรปีใหม่ ให้กับ ผู้ติดตามนิดนึง
ค่ะก็ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วนะคะ ก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีใหม่นี้นอกจากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับปีใหม่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาแนะนำตัวแบบ มิสแกรนด์พะเยาล่าสุดเลย
อีฟ อรรัตน์ วุ่นซิ้ว มิสแกรนด์พะเยาเอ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 า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ